ได้ พอแล้ว
พอแล้วบ่
พอแล้ว พอแล้ว
นี่ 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 จักจั่นพี่น้องเอ้ย กินมาปีมันยังบ่หลาย
อ่ะ พี่น้อง โอ้ พอแล้ว เบิ่ง เบิ่ง จัดการก่อน สิมานบ่หรือว่าแนวใด
พอได้อยู่ บ้านเฮา หาอยู่หากินธรรมชาตินี่แหละ
โอ้ย ไปครับ
ไป
ลักแท้
เอ้า ติดแฮงเกิน เด้ มา มันๆ จะได้แหกมานตัวที่สองบาท อึ๊บ ตังบ่อยู่ว่ะจอน ตังบ่เหนียวเด้ ไอ้ว่ะ โอ้ย ตังบ่เหนียว บ่พอน้ำมันบ่
พอน้ำมันยางบ่
เออ
เอาเร็ว เด้ ใส่ตัวใดกะมิดจิลี่พี่น้องเอ้ย โอ้ ได้พอป่นพอแจ่วอยู่บ่เนี่ย
ฮะ เห็นบ่ ตังบ่ผ่านแล้ว
บ่ถือบ่จัก
บ่ มันถืกอยู่ มันถืกอยู่
เด็ดๆ เห็นแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
ไหนเป็นไง เดี๋ยว จะกินกะเพราให้ได้ เอาไปเลย ให้ไป
โอ้ย
ตังบ่อยู่ไอ้วะ
สิได้กินอยู่บ่เนี่ย เอา
ติดเข้าคักๆ มันยังบ่ติดนะ
เอาแต่เด้ใส่ไปละ ได้จักจั่น นี่เป็นเสียงฮ้อง โตจะอยู่ไส
เห็นอยู่จั่นอ้ายคิดบ่ได้
คืออยู่บ่เนี่ย หาเลาะโคกเลาะป่า
โอ้ นี่อยู่ใกล้ๆ เนาะ โอ้
โอ้ งานหา เจ้ย พ่อแจ่วอยู่บ่เนี่ย เอา กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่อยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวจร Channel พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังจากห่างหายไปหลายมื้อเนาะ มื้อนี้ก็พาเลาะโคกเลาะป่าพี่น้องเอ้ย มาหาติดจักจั่นเนาะ เมื่อวานนี้ไปบักยางพี่น้องเอ้ย ไปบักยางมาเฮ็ดตังเนาะ ก็เฮ็ดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เลย มาหาติดจั๊กจั่นพี่น้องเอ้ย มาบ้านเนาะมื้อนี้เนาะ มาชวนอ้ายเพิ่นมาหาเลาะติดจั๊กจั่น หาติดจั๊กจั่นกินไม้ปีพี่น้องเอ้ย สิเป็นจั่งใดเนาะ บ่ฮู้ว่าสิมานหรือบ่ จั๊กจั่นกะกำลังฮ้องพี่น้องเอ้ย ฮ้องกะยังบ่ทันหนาปานใดเนาะ อ้ายเพิ่นผู้น่ะไปก่อนเลยพี่น้องเอ้ย นี่มาเลาะติดยามแลงกับอ้ายเพิ่นเนาะ บ่าวจรก็หาก็มาฮอดพี่น้องเอ้ย นี่ตังเฮากะ โอ้ ตอบบ่ยุ่ยแท้นี่ เดี๋ยวสิไปนำปีกจั๊กจั่นเบิดบ่จัก เอ้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาเลาะเบิ่งก่อน ได้ยินแต่เสียงฮ้องบ่เห็นโตพี่น้องเอ้ย โอ้ คืออยู่บ่นี่ ได้จักโตแหละ ยังบ่ได้จักโตอยู่
ยัง
อ๋อ
ตังติดบ่อยู่
โอ้
นี่ ตัวแรกแหกหมานมาแล้ว นี่
ได้บ่
มา มา ตัวแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย
โอ้ พ้อเลยพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงฮ้อง อ๋อ ทางอ้ายเพิ่นมาแล้ว บ่าวจรยังบ่ได้พอโตอยู่พี่น้องเอ้ย มันบ่เห็นฮอดโตพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงฮ้อง ได้ พอแล้ว
พอแล้วบ่
พอแล้ว พอแล้ว
นี่ จั๊กจั่นพี่น้องเอ้ย กินไม้ปีมันยังบ่หลาย
พี่น้อง โอ้ พอแล้ว เบิ่ง เบิ่ง จัดการก่อน สิมานบ่หรือว่าแนวใด
พอได้อยู่ บ้านเฮา หาอยู่หากินธรรมชาตินี่แหละ โอ้ย ไปครับ ไป รักแท้ เอ้า ติดแฮงเกิน เด้ มา มันๆ จะได้แค่มันตัวที่สองบาท ปึ๊บ ตังบ่อยู่ว่ะจอน ตังบ่เหนียวเด้ นั่นแหละ โอ้ย ตังบ่เหนียว บ่พอน้ำมันบ่
พอน้ำมันยางบ่
เออ
เร็ว เด้ ใส่ตัวใดกะมิดจีรี่พี่น้องเอ้ย โอ้ สิได้พอป่นพอแจ่วอยู่บ่เนี่ย
โอ้ สองโตมันจะผ่านแล้ว
ฮะ
ฮะ เห็นบ่ ตั้งบ่ผ่านแล้ว
บ่ถือบ่จัก
บ่ มันถืกอยู่ มันถืกอยู่
ใส่ เลาะ
มันแข็งอยู่บ่ตัง
บ่พอน้ำมันยางบ่
บ่พอน้ำมัน ตังบ่พอน้ำมัน
บ่จอดยังบ่ได้พอโตอยู่พี่น้องเอ้ย
มันยังมีอยู่จักจั่นน่ะ มันหักติดมันบ่ได้นี่
อ๋อ
นี่
ไปเอา
นี่
โอ้ย มันลักไง
บ่ มันลัก แต่ถ้ามันติดอยู่มันก็ได้ นี่มันติดอยู่มันก็ลักเลยเนาะ
ลักแล้วเดตังใส่ยังบ่ทันฮอดโตก็บินไปก่อนแหละ
เออ พอได้ติดอยู่ในจักจั่นนี่ เพราะแต่ว่ามันลักอยู่ ได้ป่ะ
ใช่ จอดยังบ่ได้พอโตอยู่พี่น้องเอ้ย
อ่ะ เฮ้ย บ่อยู่เลย ไปหาน้ำมันยางใส่
ผมพอน้ำมันบ่
เออ ตังบ่พอน้ำมันมันบ่อยู่เลย จักจั่นอยู่ต่ำๆ นี่ได้ จักจั่นบ่ได้สูง
เด็ดๆ ไปเลย พอแล้วครับ ไหนก็ได้
เดี๋ยว จะกินกะเพราให้ได้ เอาไปเลย ให้ไป
โอ้ย
ตังบ่อยู่ไอ้วะ
จะไปกินอยู่บ่เนี่ย เอา
ติดเข้าคักๆ มันยังบ่ติดนะ
เอาแต่เด้ใส่ไปละ
มันต้องซูนโตมันผู้ที่อ้ายนะ มันบ่ได้นะ
โอ้
ฮะ จะซูนโต
ใส่ ใส่ มันยังใส่
ใส่ ใส่ เออ นี่ต่ำๆ นี่นะ นี่ต่ำๆ นะ ต่ำๆ ฮะ
โอ้ย ยังบ่ไปฮอดโตซ้ำ ไปก่อนเลย
เนี่ย จักจั่นอยู่ต่ำๆ นะ บ่ผ่านแล้ว
โอ้
หรือว่ามันต้องพาดเอาตัวมันแห้งเลยบ่
บ่ต้องติดใส่ปีกมัน ใส่ก้นมัน
เนี่ย ก้นเหมือน
โอ้ เกียกๆ อยู่เทิงโอ้
ได้แล้วจอดเนี่ย จักจั่นเขาได้ติดไปนี่ ฮะ มันบ่ติดเนาะ น่าจะติดไม้ติดดีนะ
โอ้ย ออกขึ้นเลย โอ้ย เด้ใส่ตัวใดก็คือเม็ดจิหลีอยู่ โอ้ย ยังบ่ได้จักจั่นพอโตอยู่พี่น้องเอ้ย ลองอีกเนาะ โอ้ย เด้ใส่ตัวใดก็บินบึ้งบึ้งไป เป็นนำตังบ่หรือแนวใดบ่ ตังก็บ่ค่อยดีแน่พี่น้องเอ้ย ตังบ่อยากพอน้ำมันหรือว่าแนวใด ตังก็ โอ้ย แม่นอีหลี ยางหลายอยู่ยางนะ แต่มันบ่พอน้ำมันพี่น้องเอ้ย บ่พอน้ำมันยางเนาะ มันบ่เหนียวนี่ต้องแบบว่ามีไฟพี่น้อง มีไฟอูดให้มันฮ้อน ให้ยางมันละลาย นี่บ่ค่อยเหนียวปานใดนี่ พอแล้ว ต้องได้แปลงยางใหม่พี่น้อง บ่าวจรยังบ่ได้พอโตอยู่ ได้จักโตเลย
สามโตสี่โต
ได้สามโตสี่โต อ๋อ เพิ่นได้สามสี่โตเลย บ่าวจรยังบ่ได้พอโตอยู่พี่น้องเอ้ย เหลียวหาโตก็ยังสิบ่เห็นแล้วนะ ถ้าจักจั่นนี่บ่หลายอีหลี ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ได้เห็นนะพี่น้องเอ้ย คือเฮาเหลียวหาเบิ่งตามต้นไม้นี่เนาะ ถ้าบ่ฮ้องนี่แฮงบ่เห็น ถ้าบ่หลายอีหลี นี่อาศัยเสียง เสียงฮ้องเสียงหยัง อาศัยไปตามเสียง ยางก็บ่ค่อยดีเนี่ยนะ ตังบ่ค่อยดีเนี่ย มันบ่พอน้ำมันยาง เอาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กลับมาเถียงแล้วเนาะ ไปติดจักจั่นบ่ได้พอโตพี่น้องเอ้ย ตังบ่ค่อยเหนียวแน่ พ่อเพิ่นก็ไปแหย่ไข่มดแดง ได้บ่
ได้อยู่
ป๊าด บอกลงกัน ไปแหย่แถวใดนี่นะ
นี่แหละ แถวนี่แหละ
โอ้ เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย มีแต่ไข่ตึงๆ ป๊าด นี่เนาะ
โอ้ย ปืดทั้งลุ่ม
เพิ่นไป โอ้โห
ทั้งลุ่ม
หนักอยู่ได้นี่ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ดอกประมาณ 2 โลนี่ เพื่อ
โลปลาย
โลปลายบ่
เออ นี่เด้
ผู้พี่น้องทางลุ่มกับป๊าด เพิ่นไปแหย่ช่วงเที่ยงพี่น้องเอ้ย แหย่ช่วงเที่ยงหากะมา
เออ
พ่อเพิ่นก็ไปหาแหย่ไข่มดแดงขาย
ขายบาดนี่
ตั้งแต่แหย่มานี่ไปจักเทื่อเลย
หากะไปสามเทื่อ
สามเทื่อนี่บ่ แบบว่าไปแหย่ไข่มดแดงขายหั้นใด
เออ
อ๋อ โอ้ พี่น้องได้หลายเติบ
เทื่อละ 100 บ่หลายดอก
ได้เทื่อละ 100 100 กว่าบาทบ่
140 บ่ได้ใช้
จักจั่นมันยังบ่ทันออกหลายบ่ หรือว่าแนวใด
ยัง
ไปติดกินนี่บ่ได้พอโต
โอ้ย ยามมันฮ้องเด้ซะ
เพราะว่ามันยังบ่ทันออกหนานะพี่น้อง เพราะว่าฝนหากตกรอบเดียวบ่ ตกรอบเดียวก็บ่ค่อยแฮงปานใด ตังก็บ่ค่อยดีปานใดนะพี่น้อง มันบ่พอน้ำมันยาง เพราะว่าบ่าวจรบ่ได้เอาแบบว่ามันเป็นน้ำใส่เด้ เอาแบบว่าเอาขี้ตกใส่เลยพี่น้อง เอาแบบว่ามันเป็นก้อน เอามาใส่ เอามาละลายใส่
เออ บาดนี้นะนี่ บาดที่ถอกใส่กระตานี่
อ๋อ
บ่ได้ มันต้องถอกโลด
โอ้
โอ้ โอ้ เหี่ย
ระวังเหี่ยเด้พี่น้อง โอ้ ได้หลายเยอะเด้นี่
ถอกใส่เนาะ โอ้ย เดี๋ยวก่อน
อย่าแล้ว มีแต่ไปถอกใส่กระซ้ำแล้วเจ้ากวนๆ เอาแม่มันออก
บ่
แบบว่าอันนี้แบบบ่ได้ใส่น้ำบ่
บ่ เพิ่นแข่งเอง
อ๋อ เพิ่นแข่งเอง
เออ
อ๋อ แบบเอาไปแล้วเพิ่นอันนั้นเองเพิ่นนี่ อ๋อ แต่ไข่ตึงๆ นี่พี่น้อง โอ้
อ้าว บาดนี้สบาย บาดนี้
ว่ามันเหี่ย โอ้ โอ้โห ไก่กับพ่อไก่ อ๋อ นี่พี่น้อง
โลได้อยู่โลบาดนี้
ได้อยู่ดอกโลปลาย ถ้ารวมทั้งไข่ฮี่ไข่แบบไข่บ่ตึงนี่ได้อยู่ 2 โล
เออ แม่น เขาแข่งดิ
เออ เราเอาไปเขาแข่งเขาก็แยกให้บ่ว่าไข่บ่ตึง ไข่บ่ตึง
มาแล้วก็ดี
โลเท่าไหร่หาเขาหับซื้อน่ะ
เดี๋ยวนี้โล 330
330
เออ ตะกี้โล 370
ตะกี้ 370 เดี๋ยวนี้ลงแล้ว
ลงแล้ว
อ๋อ ช่วงแบบว่าใหม่ๆ นะมันสิแพงเนาะ
แม่น
ผู้เขาแหย่เก่งแบบ โอ้ ได้เงินหลายพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่ง บางคนแบบว่ามาแบบว่าตั้งใจแบบว่าไปหาแหย่ไข่มดแดงขายโดยเฉพาะ เดี๋ยวนี้คนก็บ่ค่อยหลายแล้วบ่แหย่ไข่มดแดง เริ่ม
ป้า คนโพงเดี๋ยวนี้นะ คบกันอยู่ ผัวเมีย ผัวเมีย มาเลยก่อน ไม้เคยแตกนั่น นี่สิได้ดอกเนาะ ระหว่าง 5 ขีด 6 ขีดเนาะ บัดคล่องแล้วเนาะ ได้
ใช่แล้ว เฮาก็กะบ่ได้
ฮะ ได้
แต่ย่อเบิ่งน้ำหนักมันได้อยู่ 2 โลปลาย คือเฮาอันนั้นออกเนาะ
เออ
จักสิได้เท่าใดแล้ว
เหลือแต่เจ้าแข้ง อ่ะ ลูกเก็บกินเถอะ ง่ายก่อนบาทหนึ่ง
นี่ไข่มดแดง พอได้เงินซื้อกาแฟพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตกเนาะ ถ้ารอจับอึ่งอยู่ จักสิตกมื้อใด ฝนก็ตก ก็ตกเป็นบางบ่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นก็ตกอยู่ห้วยยางก็ตกแฮงอยู่แต่บ่เฮิงปานใด ตกแป๊บเดียว พอแต่น้ำชุ่ม พอแต่น้ำโฮง
เด้อ บัดนี้พี่น้องเอ้ย เหี่ยไว้เนาะ
แต่ว่าเทแล้วเทเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่บ่ ให้แม่มันไต่ออกบ่
เออ บ่ เอากระตานี่ไว้บัด
อ๋อ
กินสู้ สู้กินได้บ่
บัดเจ้าไปขายเจ้าเอาไปเบิดกระตานี่เลยบ่
เออ
มันสิบ่ครบบ่
กระสอบ
ใส่กระสอบบ่ อ๋อ
ได้ ได้
จักจั่นดอนได้มันฮ้องหลายนะ
นี่ดอนพอว่านะ
บ่มีไปวังเช้านี่
ว่ามันบ่ทันในห้อง นี่ว่ามันฮ้องดอนนี่
ถ้ารอเบิ่งตอนแลงให้หน่อย รอเบิ่งยามแลงเนาะ
เตี้ยทำมาแถวนี้ก็ยังได้ เขามากับบ้านกัวดำบ่
อ๋อ
เขามาแต่โรงงานเขานะ
เพราะว่ามันอยากลักเนี่ยนะ แบบว่าไปเด้ใส่ตัวใดก็บินวึ่งวึ่งไป ไปติดบ่ได้พอโต อ่ะ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิเทใส่กระสอบ โอ้ ได้หลายเติบเด้อเนี่ย โอ้ ถ้าว่าแบบว่าเฮ็ดอันนั้นขายตามทางนี่พี่น้องที่เพิ่นเอาวางขายตามทางเนาะ ใส่ใบตองน้อยเดียวหนึ่ง 20 พัน โอ้ แม่น
บาดนี้เฮ็ดขายคือ ใส่สอบเด้อ บัดนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเฮ็ดขายใส่ตามทางแบบว่า ขายตามทางสิได้หลายแสนอยู่เนี่ย
เข้าสอบแล้ว
โอ้ โอ้ แบบว่าใส่คากระต่านี่เลย อ๋อ ก็เพิ่นก็ใส่กระสอบมัดไว้บ่ให้แม่มันออก ถ้าบ่มัดเดี๋ยว โอ้ ไต่ออกครบ บ่ไปฮอดไสดอก
แล้วแหละ
เอา พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งว่าเพิ่นสิได้จักร้อย
บ่พลาด 140
<laughs> 100 กว่าบาท
โลละเทื่อน่ะ
พอได้เงินซื้อกาแฟเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้พ่อเพิ่นก็สิไปขายไข่มดแดง
ไข่มดแดง
ไป สิได้เท่าใดเด้เนาะ ขายไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย พุ้นแหละ อยู่บ้านนาขยอพุ้นเนาะ จ้ะ มาติดจักจั่นก็บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย แต่จักจั่นก็ยังฮ้องบ่ค่อยหนาปานใดเนาะ และมื้ออื่นนะครับ สิไปหาข้องกะปอมพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นนะฮะ ข้องกะปอมมาก้อยเนาะ มื้อแลงนี่ ถ้าฟังเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนตกก็ไปหาเยี่ยงอึ่งเนาะ ถ้าฝนบ่ตกก็ไปหาเยี่ยงแมงขนูนพี่น้องเอ้ย มีแมงขนูนน้อยเนาะ ได้มาคั่ว ฝนตกก็ โอ้ ก็มีแนวหาหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย ดอกกระเจียวก็เกิดเนาะ ตก ไฮ่นาก็แห้งอยู่พี่น้องเอ้ย บ่มีฮอดหญ้าให้งัวกิน ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้บ่าวจรนำเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง